ปกติถ้าเป็นตลาดนอกระบบที่มืออาชีพสักหน่อยจริงๆเขาจะไม่พยายามให้มันเกิดภาพชัดๆอย่างภาพรถขนน้ำมันจำนวนมากกับช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยได้เนี่ยพอมันเกิดภาพแถวรถน้ำมันมันเล่าเรื่องได้เองสื่อไม่ต้องไปขุดลึกคนก็แชร์กันแล้ว ความเห็นของชาวกัมพูชาในอีกมุมนะครับก็โยนให้เรื่องกรณีของน้ำมันไทยผ่านลาวมาที่กัมพูชาเสมอไปไหม ก็บอกว่าถ้ามันเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นเพราะคนกลางนะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับกัมพูชาโดยตรงเพราะว่ากัมพูชาในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างจะห่วงภาพลักษณ์กันอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต่อให้ขนจากไทยมาที่ลาวมาที่กัมพูชาจริงมันมีความเป็นไปได้ที่น่าจะเป็นตลาดนอกระบบซะมากกว่าที่จะเป็นบริษัทดีลบริษัทกันเอง โดยในความเห็นหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็มีเหตุผลในมุมของเขานะครับว่าคือถ้าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกัมพูชาก็พยายามที่จะประกาศออกไปว่าลดพึ่งพาไทยอยู่แล้ว แต่สุดท้ายถ้ามันเป็นในอีกแบบหนึ่งก็คือดันมีดีลที่โยงน้ำมันไทยอ้อมเข้าประเทศ แล้วคนจับได้เมื่อไหร่นะคือมันเท่ากับว่าเสียหน้าแบบไม่ต้องตีความอะไรเลย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเป็นดีลระดับประเทศหรือว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะทิ้งร่องรอยไว้เยอะโดยเฉพาะในช่วงที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยเอกสารการเงินการเคลื่อนย้ายปริมาณเยอะๆคือยังไงยังไงมันก็ไม่เนียนอยู่แล้วโดยธรรมชาติดังนั้นดีลนี้ถ้ามาที่กัมพูชาจริงๆไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับบริษัทยักษ์ใหญ่หรือแม้กระทั่งระดับประเทศกัมพูชา ต้องย้ำว่านี่ก็เป็นหนึ่งในมุมมองของทางฝั่งนั้นนะครับซึ่งก็นำไปสู่การถกเถียงกันเองด้วย อย่างในความเห็นนึงนะครับก็อธิบายโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าจริงๆวัฒนธรรมทางรัฐในพื้นที่ชายแดนมันเป็นเรื่องที่คนไทยมองยังไงก็จับไตได้อยู่แล้ว คุณก็รู้ดีว่าในพื้นที่พรมแดนมันเป็นเส้นบนแผนที่มากกว่าที่จะเป็นกำแพงจริง เพราะฉะนั้นเรื่องของการค้าอ้อมๆเนี่ยคนไทยเห็นรถมากองอยู่เยอะในสถานการณ์ที่กำลังมีความตึงเครียดกันอยู่มันเป็นอะไรที่จับได้และก็เป็นกระแสได้โดยธรรมดา คนเขาน่ะรู้กันดีว่าการซื้อข้ามแดนแบบไม่เป็นทางการมันเกิดขึ้น แต่ว่าพอเป็นสถานการณ์ที่ไทยกับกัมพูชากำลังมีปัญหากันอยู่คนเองคนทั่วๆไปชาวบ้านนะก็เห็นและก็ช่วยกันให้ของมันไม่ไหลออกไปด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่คนพื้นที่ก็รู้กันดีแต่ทีนี้พอแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียคนที่อยู่ในโซนพื้นที่อื่นๆก็ย่อมตกใจเป็นธรรมดาที่มันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ ในความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าโอ้โหดูในเวลาปกติเสียภาวะปกติการที่มีน้ำมันอ้อมไปอ้อมมานะไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะแทบจะไม่มีใครสนใจเลยคนไทยก็ไม่ได้มาสนใจแต่พอไทยกับกัมพูชามีปัญหากันน้ำมันนี่ถูกมองเป็นเสบียงอย่างหนึ่งเฉยเลยสื่อก็มาจับตาซะอย่างนั้นโซเชียลก็มาขยายภาพ สิ่งที่เคยเป็นเรื่องของคนทำมาหากินกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศโดยทันที บางส่วนนะครับก็ตอบกลับนะฮะก็บอกว่า ปัญหาก็คือต่อให้ในระดับประเทศกัมพูชาหรือว่าในระดับบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ได้ทำกันจริงๆ แต่พอถูกจับได้ว่ามันมีเส้นทางแบบนี้ ต้องยอมรับว่ากัมพูชาก็เสียหน้าไปเต็มๆนะ เพราะว่าต่อให้ไม่ได้มีคำสั่งโดยตรงระดับประเทศไม่ใช่ดีลระดับประเทศไม่ใช่นโยบายของบริษัทใหญ่ๆ แต่เมื่อภาพมันออกมาแบบนี้กัมพูชาของเรามีจุดยืนอยู่แล้วว่าจะไม่พึ่งพาไทยลดการพึ่งพาของไทยให้ได้มากที่สุดแต่ในสังคมไทยเขาไม่ได้มองแบบนั้นนะสินี่คือสิ่งที่กัมพูชาเสียหน้าไปเต็มๆความเห็นต่อไปอีกนะครับก็บอกว่า ก็มันเสียหน้าตรงที่กัมพูชาประกาศออกไปแล้วมันเหมือนเป็นการทำอธิบายยืดยาวต่อไปอีกเราค่อนข้างมีท่าทีที่ชัดแล้วก็แรงพอนะว่าเราประกาศลดพึ่งพาไทยแสดงท่าทีแข็งกร้าวแล้วพูดถึงการแบนสารพัดอย่าง คือคิดดูแล้วกันว่าส่งสัญญาณไปแล้วว่าจะไม่ยอมอีกแล้วไม่เอาของไทยอีกแล้วแต่พอมีใครสักคนจะไปสต็อกหรือจะไปตุนอะไรไว้ผ่านเส้นทางมาแบบนี้ชื่อเสียงหรือชื่อเสียมันส่งตรงมาที่กัมพูชาโดยตรงผมไม่มั่นใจซะด้วยซ้ำว่านั่นน่ะมาที่กัมพูชาจริงหรือเปล่าบางส่วนก็มาแสดงความเห็นนะครับว่า คุณพยายามมารักษาชื่อเสียงในช่วงเวลานี้มันใช้ได้ที่ไหนล่ะมันเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหากันอยู่แล้วชื่อเสียงมันไม่ได้ไปในทางที่ดีอยู่แล้วต่อให้มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าลดการพึ่งพาไทยให้ได้มากที่สุดแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ของไทยเองซะด้วยซ้ำรถมันกระจุกตัวกันรถน้ำมันกระจุกตัวอยู่แบบนี้ยังไม่ได้มีหลักฐานเลยว่ารถเหล่านั้นทุกคันเป๊ะๆหลั่งไหลเข้ามาที่กัมพูชาโดยตรงยังไม่มีภาพมาที่กัมพูชาโดยตรงให้เห็นเลยพวกเขาก็ตัดสินไปแล้วว่ามันน่าจะมาส่งถึงที่กัมพูชาโดยตรงอาจผ่านมาที่เส้นทางของลาวแล้วก็มาที่กัมพูชาโดยที่ยังไม่ได้มาถึงจริงๆเลย อันนี้ก็พยายามยื้ออยู่นะครับว่ายังไม่ได้มาที่กัมพูชาเลยแต่ว่าตัดสินไปแล้วว่ามาแน่ๆ กลายเป็นว่ากัมพูชาก็เสียหน้าไปแล้วอะไรแบบนี้นะฮะขณะที่บางส่วนเริ่มบ่นบ้านเกิดตัวเองนะฮะก็บอกว่าพูดมาตั้งนานว่าลดการพึ่งพาไทยสุดท้ายคนอื่นเขาพูดแทนเราไปแล้ว คือไม่ต้องพิสูจน์หรอกว่ามาถึงจริงไหมนะแค่มีข่าวแบบนี้จากทางฝั่งไทย คนภายนอกหรือแม้แต่คนไทยเองเนี่ยก็คิดทันทีว่าเอ้า กัมพูชาก็ยังต้องพึ่งเขาอยู่ดีเนี่ย อันนี้เนี่ยผมเจ็บเลยนะผมเจ็บใจไม่ใช่เพราะน้ำมันแต่เป็นเพราะว่าเราพยายาม present ออกไปแล้วว่าลดการพึ่งพาไทยแต่กลับกลายเป็นว่ามันดูเหมือนจะทำไม่ได้ในสายตาเขา โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็โต้แย้งกันเองก็บอกว่าคุณก็ไปตามข่าวทางฝั่งไทยเกินไปมันเป็นการเล่าเรื่องที่ยังไงก็ทำให้เราดูเป็นรองมากกว่าอยู่แล้ว คือแน่นอนว่าบางคนไปตามสื่อไทยบางคนก็ย่อมรู้สึกนะว่า มันเป็นแบบนั้นเรายังต้องพึ่งพาเขาอยู่แต่คุณคิดดูเอาแล้วกันว่าแม้แต่ทางฝั่งไทยเองยังมองว่ามันเป็นข้อสงสัยเฉยๆว่ามันเป็นจริงหรือเปล่ามันจะมาถึงที่กัมพูชาจริงไหมก็ยังไม่มีใครตอบได้เลยยังไม่ได้มีรูปเลยปรากฏให้เห็นที่กัมพูชายังไม่มี แต่คนทางฝั่งนั้นนะก็บิ้วกันมั่นใจกันไปก่อนแล้วว่าน่าจะมาที่กัมพูชาอย่างแน่นอน ผลก็คือไทยดูเหมือนจะคุมเกมในขณะที่กัมพูชาดูเหมือนจะยังหนีไม่พ้นกับการพึ่งพาอยู่เลย ทั้งที่ในความเป็นจริงยังไม่แน่ใจเลยว่ารถเหล่านั้นที่ติดอยู่ที่ด่านไทยจะมาที่กัมพูชาไหม ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าก็ในกัมพูชาเราอยากลดการพึ่งไทยจริงนะแต่ว่าระบบมันยังไม่พร้อม มันก็เลยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น การลดพึ่งพามันไม่ใช่การใช้สวิตช์ปิดเปิดนะ โครงสร้างโลจิสติกการที่จะต้องขนมาส่งต่อกันเนี่ย คลังสัญญามันยังผูกกันอยู่ พอมีข่าวแบบนี้มันเลยไปกระตุกความจริงที่เราไม่อยากให้คนเห็น มันเถียงไม่ออกเลยทีเดียว บางส่วนนะครับก็บอกว่าระดับประเทศกัมพูชาพยายามแล้ว แต่ปัญหาก็คือคนที่เป็นพ่อค้าคนขายคนข้างล่างนะยังใช้ทางเดิมอยู่ พอมันขนส่งมาหากันได้อย่างไม่สะดวก พ่อค้าคนกลางตลาดนอกระบบ ความเคยชินกับชายแดนก็จะหาทางมาประมาณนี้แหละ อันนี้ผมพูดถึงสินค้าอื่นๆนะ แล้วจะมาบอกว่าสิ่งที่พูดถึงมันไม่ใช่นโยบายโดยรวมของกัมพูชา แต่มันคือพฤติกรรมของผู้คนไม่น้อยเลยที่กัมพูชาเองยังคุมไม่หมด ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแค่ทางฝั่งไทยสังคมโซเชียลไทยพูดถึงกัมพูชาก็เสียหน้าแล้วนะเรื่องนี้ไม่ว่าน้ำมันน่ะจะเข้ามาที่กัมพูชาจริงไหม แค่ในโซเชียลไทยเป็นคนพูดแปลว่าเราก็ต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับ ผมคิดว่าคนมากมายในกัมพูชาควรจะต้องไปโต้กลับให้ชัดนะตอบโต้ให้ชัดไปเลยว่าไม่ใช่ที่กัมพูชาไม่ใช่ที่กัมพูชาต้องแสดงให้เห็นว่าไม่เอาไทย ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจหรอกแต่เพราะเราเองก็มีความเป็นตัวเองยืนหยัดความเป็นตัวเองไม่พึ่งพาไทยให้ได้บางส่วนก็เข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่าคือถ้าคุณมองว่าอันนี้คือการเสียหน้าแล้วเราต้องสู้ให้ได้ คือในเมื่อมันติดตรงนี้ไปแล้วถูกมองอย่างนั้นไปแล้วแก้ด้วยการทำจริงไม่ใช่ไปถกเถียงกับเขา ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปถกเถียงอะไรกับเขาเพิ่มเติมเลยไม่ต้องไปถกเถียงว่ามันไม่จริงมันไม่ช่วยอะไร สิ่งเดียวที่แก้ภาพได้ก็คือ คุณต้องพากันลดพึ่งพาไทยได้จริงๆกระจาย supply ได้จริงแล้วก็ทำให้ข่าวแบบนี้ต่อให้มีมาอะไรยังไงก็แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่พึ่งพาไทยแล้ว แต่เรื่องนี้ก็มีคนพูดต่ออีกนะครับก็บอกว่า อย่าว่าเรื่องของเกมภาพลักษณ์มันไม่สำคัญเลยยิ่งสถานการณ์นี้นะ พอเรื่องนี้ถูกพูดถึงในไทยโดยเฉพาะในบริบทความตึงเครียดระหว่างทั้งสองมันทำให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นทันที มันดูเหมือนว่าไทยเป็นฝั่งคุมเกมสามารถจับตาและสกัดได้ ในขณะที่กัมพูชาเป็นฝั่งที่ดูจะต้องอาศัยทางอ้อมแม้กระทั่งเรื่องของน้ำมัน ต่อให้น้ำมันไม่ได้เข้าเขมรจริงนะภาพที่ถูกจำไปแล้วก็คือ เขมรยังหนีการพึ่งพาไทยไม่พ้น นี่แหละคือเจ็บใจมากๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของการขนส่งแล้วแต่มันคือสถานะทั้งหมดทั้งมวลที่ยังเป็นอยู่ บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นว่าโอ้ยแค่คำว่าอาจสงสัยหรือไม่แนวโน้มที่จะมาที่กัมพูชา มันไม่ต้องมีหลักฐานเต็มๆมันก็พอจะพูดได้นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีคนพยายามทำแบบนี้กันกับสินค้าอื่นๆคือคนมาตามเรื่องนี้เขาอาจจะไม่ได้เก็บคำว่าอาจไว้ในหัวนาน สิ่งที่ค้างอยู่ในหัวก็คือเขมรกำลังพึ่งพาน้ำมันไทยอยู่ แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือข่าวมันไม่จำเป็นจะต้องตามว่ามาถึงที่กัมพูชาจริงไหม แต่ว่าคนแม้กระทั่งคนไทยคนลาวเชื่อว่าสถานการณ์นี้อาจจะมาที่กัมพูชาแน่นอน บางส่วนนะครับเขาบอกว่า เราลดพึ่งพาไทยแต่พอพูดถึงเรื่องน้ำมันไทยอ้อมเข้ากัมพูชา คือผมมั่นใจว่าคนมากมายในกัมพูชานะไม่ได้มานั่งคิดหรอกว่าคนจะมองอะไรยังไงคนในประเทศคิดยังไงไม่ได้สนใจหรอกแต่ค่อนข้างจะกังวลนะว่าประเทศเพื่อนบ้านจะมองยังไงเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับลาวด้วยไงเพราะต้องผ่านไปที่ลาวแล้วก็อาจจะมาที่กัมพูชา โลกออนไลน์ทั้งภูมิภาคมองยังไงอันนี้เราจริงจังมากเลยพอมีประโยคทำนองว่าน้ำมันไทยอาจจะไหลเข้าสู่กัมพูชาในช่วงเวลานี้ไปที่ลาวก่อนแล้วก็มาที่กัมพูชา มันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำมันนะสิแต่เราได้แสดงท่าทีออกไปแล้วว่าเรากำลังมีปัญหากับไทยอยู่ตรงนี้แต่ขณะเดียวกันภาพที่แสดงออกไปต่อเพื่อนบ้านคุณคิดดูแล้วกันว่าคนเวียดนามจะมองกันยังไงเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรากำลังมีปัญหากับไทยแต่เราก็ต้องพึ่งพาน้ำมันจากเขาไปด้วย บางส่วนนะครับก็บอกว่าโซเชียลไทยแหละมีพลังในการขยายให้คนทั้งภูมิภาคได้เห็นได้ มุมนี้จะพูดตรงๆนะว่าระหว่างไทยกับกัมพูชา คือมันมีความประชดประชันกันอยู่แล้วไง ดังนั้นถ้ามีข่าวแบบนี้ออกมา ในโซเชียลมีเดียของคนทั้งภูมิภาคนะก็จะหยิบเรื่องนี้ไปพูดถึงต่อ หยิบไปย้ำว่ากัมพูชายังไงก็ต้องพึ่งไทย คือพอถูกพูดถึงแบบนี้แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่เสียความมั่นใจในตัวเองอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ขณะที่บางคนก็โต้แย้งกันเองนะครับก็บอกว่าคุณจะไปเสียความมั่นใจอะไรก็ตามเถอะแต่ผมน่ะไม่เสียความมั่นใจเรื่องของสินค้าน่ะถ้าคุณสามารถซื้อได้ถูกๆนะหรือว่าซื้อได้ราคาสมเหตุสมผลแล้วคุณก็ได้ใช้มาเนี่ยคุณจะไม่ได้มานั่งสนใจหรอกว่ามันเสียเซลล์อะไรยังไงไหม ตราบใดที่มันยังไม่แพง อย่างในความเห็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็บอกว่าชีวิตจริงนะ มันไม่ได้มาห่วงหรอกว่าเสียหน้าหรือเปล่าชีวิตจริงเนี่ยคือเรื่องของต้นทุน แน่นอนว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยพูดถึงแต่เรื่องศักดิ์ศรีไม่พึ่งพาไทยแล้วแต่พอคุณยังไม่ได้สัมผัสว่าต้นทุนถ้ามันไม่พึ่งไทยเลยเนี่ยมันจะแพงขึ้นแค่ไหน อย่างคนหน้างานนี่แทบจะคุยกันทุกวี่ทุกวันว่าวันนี้เติมน้ำมันที่เท่าไหร่ขนของได้กำไรไหมพรุ่งนี้ของขึ้นราคาหรือเปล่าอันนี้เนี่ยคือเรื่องที่คนสนใจมากกว่าแต่ในโลกโซเชียลเนี่ยเอาแต่พูดถึงลดการพึ่งพาไทยโอ้โหถ้าคุณลดจริงนะ ของที่ขายอยู่แถวบ้านคุณเนี่ยแพงขึ้นน่าจะขึ้นเกือบเท่าตัวได้เลยสำหรับหลายๆอย่าง สำหรับผมคำว่าพึ่งไทยในโลกของการค้าขายมันไม่ได้แปลว่าเราจะไปรักเมืองไทย มันแปลว่ามันขนได้ใกล้กว่ามันเร็วกว่าต้นทุนรวมเอามาขายมันก็ต่ำกว่าคนได้มีชีวิตได้ใช้เงินในแบบที่มันสมเหตุสมผลและราคามันก็แกว่งน้อยกว่าในบางช่วงบางพื้นที่ แล้วถ้ามันตัดออกทันทีนะไม่ได้หายไปเฉยๆนะมันจะแปลงร่างเป็นต้นทุนใหม่ขายกันแพงขึ้นทันที อย่างที่เห็นได้ชัดเรื่องของน้ำมันที่ผมพูดเลยว่าถ้ามันไม่มีน้ำมันจากไทยโดยตรงเลยนะแบบเส้นทางตรงๆตามปกติ ระยะทางไกลขึ้นค่าขนมันก็แพงขึ้นแล้ว เวลาเดินทางนานขึ้นต้นทุนการเงินสต็อกเพิ่ม ความไม่แน่นอนสูงในช่วงสถานการณ์นี้ ไม่ว่าใครขายของนะก็เริ่มที่จะบวกเผื่อใส่ราคาเอาไว้ สุดท้ายนะคนทั่วๆไปที่บอกว่ารถพึ่งไทยเริ่มยอมจ่ายแพง เพราะมันไม่มีทางเลือกที่จะสามารถที่จะจ่ายถูกได้มากกว่านี้แล้ว ในความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับกันนะฮะก็บอกว่านี่แหละคือความจริงโหดๆของตลาดการค้าระหว่างไทยกัมพูชาลาวและก็เพื่อนๆในภูมิภาค แค่มีสัญญาณว่า supply จะตึงนะราคาก็ขึ้นก่อนของขาดอีก ผู้ค้าน่ะต้องการความเสี่ยงผมว่ากรณีนี้น่าจะเป็นผู้ค้าคือคนขายนะแทบจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีแนวโน้มที่จะแพงขึ้นแต่ว่าในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตได้พูดถึงกันไม่พึ่งไทยไม่พึ่งไทยพูดกันได้แบบแข็งๆเลย แต่ในสถานการณ์จริงคนมากมายแทบจะกังวลอยู่แล้วกับความผันผวนของราคา ซึ่งใครสต็อกเอาไว้ได้ก็จะดันราคาได้อยู่ดีบางส่วนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งให้กับคนกลางนะหรือว่าตลาดที่เกิดขึ้นระหว่างที่มีปัญหาเรื่องของทั้งสองประเทศนะฮะ ในความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าถ้ามันค้าขายแบบถูกเส้นทางปกตินั้นไหลลื่นหมายถึงทุกๆสินค้าเลย ถ้ามันสามารถทำได้อย่างเพียงพอราคาเสถียร ตลาดนอกระบบเนี่ยจะหากินยากเลยมันไม่สามารถที่จะเกิดได้ แต่กรณีนี้น่ะมันเกิดจากช่องทางถูกบีบ ข่าวก็ทำให้คนกังวลว่ามันจะแพงขึ้นราคาก็ตั้งท่าที่จะพุ่งด้วย แน่นอนว่าตลาดนอกระบบก็ย่อมโผล่ขึ้นมาเองมันเหมือนน้ำซึมจากรอยร้าวมันคืออาการของระบบของเราเองที่ยังคงเปราะอยู่ ที่มากกว่านั้นก็คือกลายเป็นว่าคนในอินเทอร์เน็ตนั้นกลัวเสียความมั่นใจเพราะข่าวเฉยๆเนี่ยนะ ในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าคนมากมายในโลกโซเชียลน่ะกลัวที่จะเสียศักดิ์ศรีตรงนี้แล้วก็มาตัดไทยทันทีในชีวิตจริงนะคนทั้งประเทศน่ะจ่ายแพงขึ้นแน่ถ้าทำแบบสมบูรณ์แบบนะ แล้วสุดท้ายคุณจะไม่ได้กู้หน้าอะไรเลยคุณจะแค่ย้ายความกังวลไปสู่อีกจุดหนึ่งไปลงกับครัวของคนมากมาย ที่ต้องจ่ายแพงขึ้นในการดำรงชีวิต มันไม่อิ่มท้องมากขึ้นหรอกนะมันมีแต่จะแพงขึ้น ไม่พึ่งไทยนะทำได้แต่ผมเชื่อว่าต้องค่อยๆทำไม่ใช่บอกว่าไม่พึ่งเลยความเห็นในช่วงท้ายนะครับก็เริ่มจะไม่ปฏิเสธกันแล้วนะครับว่ามันมีจริงที่จะโผล่มาที่กัมพูชาด้วยสำหรับน้ำมันที่เข้ามาทางลาวแล้วก็มาที่กัมพูชาอย่างในความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าคือถ้าไม่มีจริงนะ มันไม่ควรจะออกมาแบบนี้ มันมีความตึงเครียดเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ดันมีปริมาณเคลื่อนย้ายที่ผิดปกติคือถ้ามันเป็นปริมาณเดิมอันนี้ยังเป็นไปได้อยู่ที่อาจจะมาที่ลาวหรือว่าจะแวะมาที่กัมพูชาเล็กน้อยแต่ทีนี้พอมันปริมาณเยอะจนน่าตกใจ ข่าวทางฝั่งนั้นเกิดขึ้นทางฝั่งลาวก็เริ่มพูดถึงทางฝั่งกัมพูชาน่าจะเป็นสถานการณ์ที่ลงตัวพอดีเหมาะเจาะ มันก็เป็นเรื่องที่เป็นแพทเทิร์นที่เขาจะเดาการไหลของสินค้านะว่าจะไปที่ไหน บางส่วนนะครับก็บอกว่า ตลาดไม่ขยับแรงขนาดนี้ถ้าไม่มีของจริงอยู่ในสมการอยู่ ผมกำลังพูดถึงภาษาของตลาดเลย คือถ้าไม่มีคนอยากซื้อนะหรือว่าไม่มีคนอยากได้ราคาที่มันไปต่อได้แต่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มาที่กัมพูชาทั้งหมดแต่บางส่วนน่าจะมีจริงบางส่วนต้องมาที่กัมพูชาอย่างแน่นอนถ้ามันคือปริมาณที่เยอะจริงๆ อันนี้คือยังตอบกลางๆอยู่นะครับก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเอ้าเรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้เรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ